สำหรับคนที่เกิดวันที่ 17 ตุลาคมนะคะ ลักษณะเด่นของเขาเนี่ยก็จะมีดังนี้เลย ก็คือเป็นคนที่มีพลังชีวิตค่อนข้างเยอะนะคะ เป็นคนที่สามารถ ใช้พลังชีวิตของเขานี่เปลี่ยนแปลงทั้งตัวเองแล้วก็ผู้อื่นได้เป็นอย่างดี และที่สำคัญเลยนะคะ คุณสมบัติอันโดดเด่นที่ นำไปสู่การประสบความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่นะคะ ก็คือเขาเป็นคนชอบ ข้ามขีดจำกัดของตัวเองนะคะ แล้วก็ชอบทำอะไรที่ ไปถึงในจุดที่คนอื่นเขาไม่ไป อย่างเช่นถ้าเกิดว่า มีคน ปีนเขาได้สูงสุด 200 เมตร เขาก็จะเป็นคนที่นักทำลายสถิติ เขาก็จะปีนเขาให้ได้ 250 เมตร 270 ก็คือแบบเขาชอบอะไรที่ท้าทาย และก็ชอบท้าทายความสำเร็จเดิมๆด้วยนะคะ นี่ก็เรียกได้ว่าเป็น คุณสมบัติที่ดียอดเยี่ยมเลยทีเดียวนะคะ ทีนี้เนี่ยเขาก็เป็นคนที่ มีพลังงานดีๆในการขับเคลื่อนองค์กร ถ้าเกิดทำงานในองค์กรอย่างเงี้ยก็คือ เป็นคนที่มี energy ที่ดีตลอดแทบจะตลอดเวลาเลยนะคะ แต่ว่า มันก็จะนำมาซึ่งความเหนื่อยล้า ความ เหนื่อยล้าทั้ง ร่างกายและจิตใจนะคะ เป็นคนที่แทบจะหาเวลาพักผ่อนได้ค่อนข้างยาก เพราะว่าเขาเป็นคนที่เวลาสงสัยอะไรอย่างไรเนี่ย เขาก็จะไม่ปล่อยให้คาใจด้วยนะ คือเขาเป็นคนที่ ต้องลองและก็เรียนรู้ด้วยตัวเองจากสิ่งที่เขาเกิด ข้อกังขาข้อสงสัยด้วยนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ ชอบนำข้อมูลที่ตัวเองศึกษาเรียนรู้ได้ด้วยตัวเองเนี่ยมาแบ่งปันคนอื่น มาทำให้เกิดประสบการณ์ที่มีมูลค่า เรียกได้ว่าเป็นคนที่ ขับเคลื่อนตัวเอง ขับเคลื่อนองค์กร ขับเคลื่อนคนอื่น ชอบการเรียนรู้ไม่ปล่อยให้ตัวเองสงสัย และพอสงสัยเรียนรู้ได้และค้นพบเนี่ยก็เอาสิ่งนั้นมาสร้างคุณประโยชน์ให้กับผู้อื่น เรียกได้ว่าเป็นบุคคลที่ ชอบสร้างมูลค่าให้คนอื่นน่ะ ชอบทำเป็นประโยชน์ให้คนอื่นอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเป็นคนที่พลังงานเยอะจริงๆนะคะ และในส่วนของสีที่ เข้ากันได้ดีกับวันเกิดนี้ สีของวันเกิดนี้เลยก็คือสี Orchid Smoke แบบด้านบนนี้เลยนะคะ เรียกว่า Orchid Smoke และวันเกิดที่เข้ากับคนเกิดวันที่ 17 ตุลาคมได้เป็นอย่างดีก็คือคนที่เกิดวันที่ 9 เมษายน คนที่เกิดวันที่ 27 มิถุนายน และคนที่เกิดวันที่ 27 ธันวาคมนะคะ ตรงหรือไม่อย่างไรนะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ